นู่ นก เน็ตนะนก
เอาไหมเอาไหม
โอ้เร่งคลังนะปีบอมโอนเลย
ไม่ใช่ทานหมดเหรอไม่นะ
นู่ เงือบ
ไปเลยโน้ตบุ๊ก โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไหม พบ
โอ้เน็ต
เนี่ยเตอร์เคลียร์ดิง
นู่ เน็
เอาโทรศัพท์มาเปิดหน่อยแล้ว
ตจริง
ไอ้ของแย่จัง้
โอ
เน็ตแย่จัง
กำลังจะโชว์พลังเสียงครับพี่น้องครับผมนะฮะ โอ้
เดี๋ยวเข้าเน็ตใหม่ก่อน
กำลังจะเกิด คุมกำเนิดก่อน เน็ตคุมกำเนิด <laughs> แบลบแบลบ <laughs> อยู่เธอมุสงูด
อาการนี้น่าจะโดนกันบ่อยนะแบบกำลังเปิดอยู่กำลังมันอยู่เมียโทรมาเนี่ยประมาณนี้แหละอารมณ์ประมาณนั้นเลย
เอา
อารมณ์คือประมาณนั้นเลยอารมณ์
มาให้กำลังใจตาทศพลหน่อย
ผมทำอะไรเนี่ย
ได้วิลเคลียร์เจนะ
ไม่ มันเน็ตมันตั้งแต่มันตกมาแล้วครับ
โอ้หยับง
กดข้ามก่อน ขายแล้วนะโน้ตบุ๊กนี่ก็ได้
มาซีติดิ้ง
อ่ะมา เรา มาฟังชุดนี้นะครับคุณลูกค้านะครับเบสเมื่อกี้เนี่ยเบสขึ้น หลังคาขึ้นสมองมาเลยนะ
เลิกน้ำไปดมไปแดง ไม้อัดมาไปนะอย่าเอาไม้อัดมาจากไหน
มาจากภูเขาเอเวอเรสต์
อีเดี๋ยวไม่ต้องไปพูดถึง
อันนี้ไม่อัดแท้นะ
ไม่ต้องพูดถึงไม้อัดเราพูดถึงเน็ตโกนนี่
อันนี้เน็ตเนี่ยเราเอามาจากพม่า โดน
อยู่พม่าเขา 6G เหรอวะ
อ๋อ 6G เหรอ
เราเพิ่งแต่ 5G
มาจากชายแดนนั่นแหละเน็ตก็เลยต่อสายโดนน่าจะโดนตัดผิดครับน่าจะโดนตัดผิด โอ้กำ
สี่เจเดนี่กำลังจะพาทุกท่านมาฟังระบบ DC นะครับเน็ตไม่ทำงานเลยนะ
ดูอ่ะ เนี่ยไม่ทำงานเลย
อ๋อยุยเอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงหน่อย
แบตทีมงานก็หมดก็ไม่เคยคือดอกไอ้แบตลูกพี่ก็ใช้ไอโฟน มีตอนเสียบมาเป็นหน้าเน่หนู
ต้องซื้อไอ้บลูทูธ
พอติ่ง
ซื้อไอ้บลูทูธไหม
หยับ
ไม่ได้ฟังเราพี่น้องเน็ตชายแดนแบบนี้เนี่ยมือนะ
โ
วิลเคลียร์อย่างเงี้ยนะ
อ้นี่ไง
อะไร
ฟ้าครึ้ม มันบังเน็ต
เฮ้ย
นี่มาพามาดู นี่
อยู่มีนไหน เน็ตบ้านเน็ตบ้าน
ได้เนี่ย
อีต้องไปโดนไปได้โอ้นู่นนู่นนู่นเขาก็ไปไหนเต็มคันรถนี่
บังสัญญาณ อันนี้ส่งลูกค้าคลิปเมื่อวานก่อนยังส่งไม่หมด
หนูทำไมเป็นคนขี้เกียจอย่างนี้
ครับที่ ไม่ใช่เมื่อวานมันขัดหนึ่งคันรถแล้วเมื่อคลิปอ่ะมันยังปิดการขายไม่หมดมันยังพอขายได้เรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ปิดอีกหนึ่งรถ
อันนี้จะไปส่งที่ไหนนี่
อันนี้แฟลตครับ
แฟลต
ครับแฟลตกับมีแฟลตมีเบสแล้วก็นิ่มนะที่ส่งอยู่ก็คือถ้า ของประมาณนี้ผมก็ส่งแฟลตที่นี่แต่ถ้าของเยอะผมใส่6 ล้อไปส่งที่เมือง
อ๋อ
ครับ
เอา
นั่นแหละ
รอรับได้เลยพี่น้องครับใครที่สั่งของกับร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง
ใช่ กระสัง
อ๋อ
ขึ้นไม่ถูก
ยี่กับเขมรผู้ไทยเนาะ
ว้า พบเอาโทรศัพท์มาเปิดหน่อย
ก็จะเรื่องเตะบางพูหน่อยมาไม่ได้ฟังหรอก กำลัง จะเปิดโชว์แล้วก็ขายนะชุดนี้นะ
ใช่
แต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้
สงสัยมัน
ดูแล้วน่าจะไม่ได้ขายหรอก
อยากให้ทีมงานมันเปิดฟังเองหรือเปล่า
สงสัยจะไม่ได้ขายหรอก อู้ รถแห่
ใช่
เอา
ไปรีวิวรถแห่ก่อนมั้ย
ชบเสียบไม้กันเดี๋ยวเสียบไม้ก่อน
นี่น่าทีมงานอย่างนี้โทรศัพท์ผม
เอา เดี๋ยวเสียบไม้ให้เสียงมันชัดก่อนครับ เมื่อกี้ว่าจะไอ้นี่ให้ฟังเสียงก่อนนะ น้องมือยังนาติด โลอ่ะมาแล้วไม่ชัดแล้ว ตาทศพลแย่มือมั้ย
เช็ค
มาแล้วมาแล้วอ่ะ มารถแห่เลยเรา
อ่ะสวัสดีครับผม
นี่เอาสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ด้วยแล้วกันครับผม
ครับผมสวัสดี
เมื่อกี้อะไรตัวหัวเราะกัน ลืมสวัสดีเลย
ลืมเมื่อกี้เบียดขึ้นสมองไว้แล้ว
<laughs> มา รถแห่นี่ได้มาจากไหนนี่มาเอามาแต่ใส่อีก
อันนี้ รถแห่มาจากสระแก้วครับ
สระแก้ว
ครับ
อันนี้หัวเป็นของ Ranger CD บ่
ใช่
ตาทศพลเกมมีความรู้เรื่องรถเตอ
น่าประมาณนั้น แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเก่ง
อันนี้กี่แรง
202แรง
202แรงนะ
ครับ202แรงม้า ดีเซลฮีโน่ ยาง6เส้นตัวนี้มันเป็นรุ่น6สูบเนี่ย6สูบ น้ำหนักเพลา 5,000 รวมน้ำหนักเต็ม 12,000 กิโล
อืม
ตัวนี้เนี่ยดูแรงตรงไหนมันจะเขียนบอก เป็น
นู่นนะ 202 แรง
สูบแรงม้า 202 แรงม้าตัวนี้เป็นรุ่น 6D นะครับเอ้ย
6D ไอ CD
CD 6สูบ
CD ก็ถ้า
ครับ
เธอเจีย
ก็คือเอาเป็นว่าตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับ
อืม
สำหรับพี่น้องที่มีงบประมาณอยู่ประมาณ 350,000 พร้อมโครง
อืม อืม
ฟังไม่ผิดครับอันนี้พร้อมโครง ยางเนี่ยเป็นยาง9มาเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดเลย
อืม
มาดูรายละเอียดก่อน เนี่ย6 ล้อ 350,000 บาท คันนี้ในเดิมทีเนี่ยผมเอามา 250,000เอามาเก็บงาน
อ่า
ขับมาจาก ที่ พี่เขาขับมาจากสระแก้ว
อ่า
ขึ้นมาเขาเกลือมาสบายๆเลยตัวนี้ไม่มีเกียร์สโลนะครับ เบรกเองเป็นเบรกธรรมดา
อ่า
นะเพราะว่าเป็นรถแห่เขาทำมาเป็นเพื่อที่ไม่ต้องทำเบรกลมนะเพราะว่าเบรกลมเนี่ยเวลาเบรกไปมันหมดลมตัวนี้มันเป็นเบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมันธรรมดา
อ่า อืม อืม อืม
นะส่วน องค์ประกอบแต่งนี้หมดนี้เลยนะครับมีทั้งกระจกมีทั้งไฟบนโครงรถแห่นะครับผมแล้วก็ คัสซีเนี่ยนะครับผมเป็นคัสซีหนานะรุ่นคัสซีใหญ่นะครับตัวนี้สามารถเอาไปเสริมเป็นรถ10
อู้
ล้อได้นะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
อืม
นี่ครับผม คัสซีหนาตัวหนานะครับ มาตัวนี้มันเป็นชนท้ายครับคัสซีมาถึงท้ายเลย ถึงท้ายถึงโครงครับเดี๋ยวผมพาดู
นะ
นี่
อ๋อนี่มาชนท้ายนี่เลย
ใช่ครับเวลานี้เราใช้เป็นบรรทุกอ้อยบรรทุกมันนะครับแล้วเราสามารถยกออกได้นะครับรถคันนี้เขาทำมาเป็นยกออกได้ จะทำเป็นหมุนหน้าหมุนหลังก็ได้รถคันนี้ก็ใส่เป็นตู้ cardioid มานะครับ
อ๋อสองแถว
cardioid คือตู้มีสองแถวหน้าสองแถวหลังสองแถว
อืม อืม
เขาทำมาอย่างนี้นะครับแล้วตู้นี้ก็ถอดขายหมดแล้วข้างบนเป็นฝ้า VIP นะครับระบบไฟติดปกติหมดเลยนะครับผมเช็คให้หมดเลยนะครับ
โหนี่ถ้าเราทำตู้หมุนก็แค่ยื่นมาอีกยื่นมา
ครับก็แค่ ผ่าได้หน่อยเดียวแล้วก็หมุนเลยเพราะว่าสามารถวางเอวไมโครบนคัสซีได้เลยตรงนี้นะครับผมสามารถ
อืม หรือไม่ถ้าไม่อยากวางก็ต่อมา
ใช่ต่อมาก็ได้แต่มันจะยาวมากนะตอนนี้มัน6
ได้อยู่
เมตรกว่าแล้วนะ
ตอนนี้6 เมตรใช่ไหม
ใช่ยาวมากครับ
ไม่เผื่อเราต้องการเวทีเปิดข้างไง
ทั้งตัวหัวรถก็8 เมตรครับล็อกโกดังนี่มันล็อกละ4 เมตรเนี่ยหัวชนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยความยาวรวมรถเนี่ย8 เมตร
350,000
ขับ 350,000
พร้อมโครงนี่ไปเลยบ่
โครงทั้งหมดเลยครับทั้งโครงขับไปเลยครับ พร้อมเล่มพร้อมโอนใบโอนมีครบนะครับใบมอบอำนาจมาหมดแล้วตัวนี้ภาษีขาด2
อืม อืม เออ
ปีนะครับ ยังต่อได้โอนได้ปกติแต่ถ้า3 ปีเนี่ยมันก็จะต้องตีเล่มใหม่
อ่า
นะมันเรื่องปกติครับของขนส่ง ถ้าเวลาเรามีคนถามว่าเอ้าหมอขวัญเวลาต่อภาษีต่อยังไง มันต้องถอดอันนี้ออกอยู่แล้วครับ
อืม
มันต้องยกออกแล้วก็ไปต่อแล้วใส่กระบะไปต่อ
อืม
แต่คือพี่น้องชาวรถแห่เขารู้กันนะที่เขาเล่นรถแห่นี่เขารู้กันประตูนี่นะฮะ นี่เป็น VIP หมดเลยนะ นี่ครับผมข้างบนนะก็จะเป็นหลอดไฟครบนะทุกอย่างครบ แทบจะไม่ต้องทำอะไรถ้าไปยกตู้ใส่ยกเครื่องปั่นใส่ก็ใช้งานได้เลยแต่ถ้าเราเป็นเปิดซาวนะแต่ถ้าแสดงสดก็แก้นิดนึงนะครับ
อืม
แก้เพื่อให้วางเครื่องปั่นมาหน้าหน่อยทำเวทีเตี้ยแล้วก็เปิดข้างสวยนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมปิดให้ดู
อย่า เบิ
บ๊อก
ดคลังยังเคิงหนึ่งเอง เอาเปิดดูหัวเปิดหัว
เดี๋ยวดูข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แอร์เย็นนะฮะพวงมาลัย power นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู
เอาไป
มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสตาร์ทให้
ไป
ให้ผมขับให้ดูเลยไหม
เอาขับออกมาเลยก็ได้
เอาขับออกมาเลย
เฮ้ยแกขายอะไรทุกอย่างเถอะขายปุ๋ยด้วยบ่
ปุ๋ยผมใส่นี่ส่วนกล้วยผมนี่หอมทองนี่
กล้วย เออ
พันต้น
เดี๋ยวใครมาซื้อตู้มาซื้อของจากร้านทศพลเดี๋ยวจะมีกล้วยไปฝาก
ครับก็จะได้ผลไม้ของฝากมีมะม่วงมีอะไรฝาก
เออ
นะก็เรา
สะเดาก็มีครับนี่
หนอ
ฝากทุกอย่างเลยตอนนี้
ก๊อปเอาตะกอนออกให้พี่หน่อยตะกอนละ
เอาจะขับออกมาบ่
ขับออกมาหน่อยนึง ให้ได้เห็น แต่ไม่จะไม่สตาร์ทแล้วชนพี่เหมือนตอนนั้นนะ
เออกลัวเหมือนกันนะ โอ้เปิดไม่ได้อีกเอา อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
ดอกไว้คู่ครับ
ฮะ
ดอกไว้คู่
ดอกไว้คู่
ครับเป็นไว้คู่ดอก18 นิ้ว
ไปได้มาจากไหน
อันนี้ดอกละ 2,500 บาท
2,500 บาท
ครับเป็นดอกไว้คู่
ดอกไว้คู่
มี4 ดอกถ้าเอา4ดอกนี่แถมตู้4ใบ
ก็ใส่ตู้
ตู้หน้าเปิด
อ๋อใส่ตู้หน้าเปิดเหรอ
ใช่ครับ ใหญ่มากครับ
มีอยู่4 ดอก
มีอยู่4ดอกครับ สวยๆเลย
เท่าไหร่นะ
4ดอกนี้ 10,000 บาทแถมตู้อีก4ใบ
10,000 บาทแถมตู้
แถมตู้อีก4 ใบตู้หน้าเปิด
แถ มตู้ไปอีก4
ครับ
ใบเอา ก็ไม่ได้เจนได้คนก็มีปะดีนะนะ ยะเปะชึ่งเลย แน่นอนครับ ยะ มึงเด้อ ท่อลั่นๆเลย ยะ เบรกงึกเลยนะนี่ อุ้ย แสดงว่าเครื่องยังดีอยู่เนี่ยนี่ เฮ้ย ไอ้ยะ เปะชึ่งเลยครับพี่น้องนี่ โอเคเลยโอเคเลย 350,000นี่
สวยครับเฉพาะหัวกับคัสซีนี่ก็คุ้มแล้วครับ สำหรับ พี่น้องที่มองหา ตัวรถแห่นะครับผมราคาประมาณไม่ถึง 500,000 แนะนำคันนี้ครับผมคุ้มจริงๆเพราะว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับสินค้ามือหนึ่งมือหนึ่งก็ล้านกว่าบาท
อืม
แต่ถ้าผู้ใดที่จะคอมเมนต์ว่าซื้อมือหนึ่งดีกว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า คนเราต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนกันสำหรับตัวผมเองเนี่ยซื้อของมือสองขายของมือสองแล้วก็ มือหนึ่งเนี่ยบางส่วนนะมันไม่ต้องมีงวดนะเพราะว่าเราซื้อเราเล่น6
อืม อืม
ล้อ2-3 คันที่ผมใช้อยู่มันไม่มีงวดเราซื้อสดมาปุ๊บมันไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องงวด คืองบประมาณเนี้ยเราก็ซื้อขาดลอยมาแล้วก็มาตกแต่งใช้งาน
ไม่วิธีที่ผมอยากแนะนำคือถ้าไม่อยากลงทุนเยอะ
ครับ
ซื้อแต่ตู้แล้วก็ไปทำปรับปรุงนิดๆหน่อยๆ
ก็คือ ใช่ครับถ้าทำตู้หมุนเองก็ดีเลย
คือเขาเรียก ผมจะแนะนำว่าเล่นรถแห่ให้มันมีชื่อเสียงก่อน
ใช่
แล้วค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่อยลงทุนหนัก
แล้วค่อยปรับปรุง
ดีกว่าเราเอาตุ้มทีเดียวเลยครับมันเป็น
อืม
2-3 ล้านเนี่ยผมว่าคิดว่ามันกว่าเราจะชนทุนคืนมันช้า
อืม
มันนาน
แต่ผมว่าเครื่องยังแน่นมากเลยนะนี่
เครื่อง 6สูบครับไม่มีเยิ้มครับเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ
สุดยอดครับ
เก็บงานเครื่องไม่มีไอครับมาดูเครื่องก่อนก็ได้ครับ
ท่อลั่นๆเลยนะเมื่อกี้นะ
เบรกเตรคลัตช์อะไรใช้ได้ปกติระบบไฟปกติหมด
เบรกติดงึกติดงึกดีเลยมากเลยเมื่อกี้นะ
ครับ ครับ นี่ปี66
หรือเอาลงก่อนแล้วค่อยไปต่อเนาะ
ใช่เอาลงก่อน
เอาลงก่อนแล้วไปต่อ
ใช่ครับ
อันนี้
ยกสะดือไม่กี่ตัวครับแล้วก็เคนยกแป๊บเดียวแล้วเราค่อยไปยกตู้ใส่ต่
อืม
อแล้วค่อยยกตู้ใส่ทุกปีเขาทำกันอย่างนั้นนะครับผม ทำให้ถูกต้องจะได้ไม่เป็นปัญหาครับใช่
350,000ครับพี่น้อง
คุ้มครับ ลองมาดูกันใช่ลองมาคิดดู
พิจารณาเอาดู หรือมา ก็มาทดลองขับดูก่อนก็ได้
ครับก็ลองเทียบดูกับรถกระบะก็ได้ว่าราคามันถูกแพงแค่ไหนลองดูว่าเฉพาะตัวโครงเหล็กนะครับเอาเราคิดเป็นในมุมในแง่มุมที่ราคาประหยัดเรามองในที่ราคาประหยัดว่าราคาประมาณนี้ถ้าเราทำเองมันหมดประมาณเท่าไหร่เราเอารถมาทำมันหมดประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
บางคนสละรถมาทำต้องมาตัดคัสซีมันหมดไปเท่าไหร่
อืม
เราลองมาคิดว่าซื้อขาดลอยดู แล้วก็มาดูเครื่องดูอะไรเรียบร้อยสบายใจจ่ายเงินกันก็ขับไปเลย
อืม
ครับผม ตัวนี้เนี่ยผมจะแจ้ง ข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง จะเป็นสปอนเซอร์ให้4 ปี ปีละ 5,000แต่ถ้า
อืม
อยากจะได้แบบไม่ต้องเป็นสปอนเซอร์พี่หมอมีราคาลดไหมให้ 300,000 บาท ขาดลอย คือ ไม่ต้องมีสปอนเซอร์กันลูกค้าลดไปเลยอีก 50,000
เออ
คือคันนี้ 300,000 ถ้วน
เนี่ยเอา 300,000ถ้วนก็ขาย
ขาย 300,000 ถ้วนแต่ถ้า 350,000 นี่ผมดูแลเรื่องสปอนเซอร์เรื่อง ติดตาม
อืม
ดูแลเรื่องการต่อภาษีอะไรให้ด้วย จะได้ง่าย แต่ถ้าซื้อขาดลอยเลย 300,000 นี่ก็คือไปต่อภาษีเอาเอง
เฮ้ย ผมเป็นผมเอา300,000ก็ได้
ก็ 300,000 ก็ มันไม่ได้ไปยุ่งยากอะไรเพราะว่ารถเนี่ยเล่มคู่มืออะไรตรงหมดไม่ต้องไปวิ่งหาใบคาร์ดิองอะไรนะใบองใบออยไม่มีรถคันนี้มันตรงปกเลย
อืม
ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรก็คือต่อได้เลย
บีดขึ้นสมองไหม
ครับ อันนี้มันขึ้นสมองเราสมองแตกแน่นอนเลย อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกนะวางคาร์ดิโอเดี๋ยวพอดีเลย
เอานี่มาฟังชุดนี้มา
มา
จะขายไหมชุดที่จะเปิดนี่
ขาย
ขายหมดทุกอย่าง
ชุดที่พร้อมดังเป็นไฟ DC ไม่เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับ
เออ
ตัวนี้นะครับผมเป็น
ขายเท่าไรเอาโบราคาก่อน
5,000 บาท
5,000 บาทนะ
ครับ
ได้อะไรไปบ้างเอา
มีตู้เบสไม้แท้2ใบ
อืม
ตู้กลางไม้แท้2ใบแต่ว่ามันจะเป็น
อ่า
ตู้10 นิ้วนะครับผมแล้วก็
อ่า
power เนี่ยเป็น 1,500 วัตต์1ตัว
นี่ตัวนี้
ขับเบสขุมพลังส่วนตัวนี้ขับกลาง
เออ แล้วตัวบน ตัวนี้ขับกลางแล้วปรี
อันนี้เป็นปรีไม่ได้แยกนะอันนี้สามารถกดได้กดซ่อนปุ่มได้ทุกตัว กดได้นะครับผม
แล้วก็มีตัวเก็บประจุ
ใช่ครับเก็บประจุตัววัดโวลต์นะครับในแบตเตอรี่ผมเอาของโน้ต6ล้อมาใส่ก่อน
อันนี้เอามาใส่ลองเปิด
คือได้ชุดนี้หนึ่ง
อ่า
ตู้เบส2กลาง 2 กลางนี่ขาดอันหนึ่งนะเพราะว่าผมเอาตัวที่เป็นเสียบดักในนั้นใส่ไป
อ่า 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 โอ้คือแต่ไม่ขาดก็มีเลย เดี๋ยวจะเปิดเลยบอก
ครับอ่ะ
เอาเดี๋ยวถอดไม้นี่ก่อนเดี๋ยวเสียงมันแตกเอาลุย สั่นทุกอย่างเลย โอ้ไปหาแหลมมาใส่อีกอันหนึ่งไป
พอแล้วแค่นี้เราให้เขาไปหาเอง
โอ้มันสั่นทุกอย่างเลยพี่น้อง ไม่ใช่แค่น้ำกะละมังนะครับสั่นตู้เสียงกลางก็สั่นครับ
ชุดนี้นะครับคุณลูกค้านะครับที่เฮียเปิดเมื่อกี้นะครับคุณลูกค้าเบสเป็นชุด2x2นะครับตัวนี้มันจะดังนะครับผมดังสะเทือนกะละมงกะละมังดังขึ้นสมองดังขึ้นหลังคานะครับผมหมดเลยนะครับตัวนี้ขายในราคา 5,000 บาท
5,000 บาท
ชุดพร้อมดังนะครับผม
เอามาโยโต้
เป็นชุดที่น่าจับต้องนะครับเอาเป็นไฟ DC แบตเตอรี่คีบกลางทุ่งนาจับแมงกีซอนชุดนี้เลยครับแนะนำสะเทือนแผ่นดินหมดเลยนะครับ
มาโยโต้บางปูเอ้ยชุดขึ้นสมอง <laughs> เตือนหมดทุกอย่าง
โอ้ชื่อบานเลยนะ
<laughs> เอาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเราถ้าอยากได้อะไรก็มาดูเอาเองครับพี่น้องเยอะแยะครับสินค้ามือสองครับ
อ่ะโน้ตบุ๊กแพ็คไปสวัสดีครับผม
ครับจุงกะ ขอให้แต่ความเจริญติด